สวัสดีครับสวัสดีน้องช่องไม่ใช่สาวน้อยลำเพลิน Official
สมผสมรวด
เออ
มาแสบ
ยิ่งแข่งกันอ่ะ
บ่ต้องกินกระสมนี่แหละป้าเขียวนั่นเรื่อง
สวัสดีครับนั่งไหนดีอ่ะ
กินข้าวหรือกินต้มโอ๊ยแต่แซ่บแซ่บ
อืม
ไม่ถ้ากินอันนี้จะสั่งทุกอย่าง แล้วแต่ใครกินกัน กินน้ำกันนี่แหละไป
ขอบคุณที่วัดนะครับ
ขอบคุณพี่วัดนะเอาครับเป็นเรา
ครับเตง อยากกินแกงอันนี้
เนี่ย
อยาก
ดีเอาดีเอารถ้
อันนี คั่วกลิ้ง
อืม
เอาอะไรอีกเตง
เอาจริง
เอาไปวัดเริ่มสูตรห้องหรอบ่ครับก็ว่ายามสอบกินไข่สองหน่วย
เออกินมือเดียว
<laughs>
ถ่ายคลิปเลย
อุตส่าห์จากโลเหรอก่อน2 โลเหรอ
ลง2 โล
เออผมลงสามอืม
ตีลงสอง
โอเค
ผมต้องให้มันได้65
อันนี้คั่วกลิ้งอันนี้คืออะไรครับ
ทำต้องส่วนตัวไปเลย
กะเพรา จะผัดหน่อไม้ไหมหรือเอานี้ด้วย
ปาสนาเนาะ
เอาสี่อย่างเอาสี่อย่างนี้ครับ
แม่
สวัสดีน้องหา
สวัสดี
คนมัน
ด้วยนะ
ครับสวัสดี
เรียนไปมันก็ต้องเกิด
ครับ
ครับ
มันนานพ่อ
ภาษา
ต่อตัวปะ
ต่อได้ไหม
ต่อแนวนี้ครับ
นั่งคนละตัวกันเลยอยู่ดอก
บ่อยากนั่งด้วยกัน
อุ้ยหักกันนอ
อันนั้นต้องการกับต่อก่อน
หักกันนอ
<laughs>
มันกินกับว่าเสีย
นกก็ได้ดอก
สวัสดี
บเลย
เอาเลยไหม
ครับ
ปวดจี
เดี๋ยวพวกหนูตอนนี้ก็ได้
ต่อท่าไหน
อะไร
ต่อท่าไหน
มาจ้า เอากลับมา
เกิดอะไรขึ้นก่อนกินไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ก่อนกินข้าวเกิดอะไรขึ้น
เออ อะไรขึ้นแทบช็อกว้าวแทบตะลึง ไม่คิดว่าจะเจอ คงจริง
เอาพูดเลยจากหนักอ่ะเราจะฟังพูดนั้นมือกล่องอยู่ฟังนี่เด้อ เด็ด
ออกแบบเวอร์พี่วัด
มีไข่อะไรบ้างไหม
เอามากครับ
โอ้
ผมครับ
พี่โควิดนั่งตรงนี้จะถ่ายคลิปนะนั่น
นั่นไงเอาต้มเลือดหมู
ถ่าย
จะโกบที่ไหนดอก
มาซดไหมล่ะ
ฮะ
เอาต้มเลือดหมูมาซดด้วยไหมล่ะ
พี่พีทนั่งตรงนี้โควิดเรามือกล้องมัน
เอา คนละเจ้าครับ
ไม่ นี่
อ๋อเหรอ
ลืมเปิดไงวะ
นี่แม่ไม่เฮ็ดดีให้
ทำไมปากชมพูจังลูก
พี่น้องครับนึกถึงอันโรงแรมเพิ่นปตทคือหม้องนี้จบทีเดียวเลยครับผม
เออปากชม เปลี่ยนไม่ใช่เออหก
แล้วก็
โอ้โห
หก
<laughs> ช่วยด้วย
ไปอันนี้
8อีก2คนไม่ลง
พี่พีท
อีกอุ้ยลูกซ้าย
อ๋อเออลูกชายสองคนดีเข้ามาแปด
เห็นไหมล่ะ
เอานี่เหรอครับสี่อย่างนี้เลย
ที่เขาว่าอยู่ครับ
เอาเป็นกับ
ใส่ถ้วยเล็กๆครับ
เป็นกับเลยครับแล้วก็ข้าว
พี่กุยถ้ามีตังค์อยากทำอย่างนี้อะไรนี่
ครบจบที่เดียวเลยเนาะครับเนาะมี
ใช่นี่
เอาทุกอย่างเลยครับอย่างละถ้วย
ปั๊ม ไม่หมายถึงว่าทำไอ้นี่เหรอนี่เหรอ
เนี่ย
ฮะ
อันนี้ใช่ไหม
นี่อันน้อยๆก้อนเนี่ยตอนนี้
ครบจบแห้งครับครบจบ
นี่ ไปเปิดอยู่หม้องอั่น ปตท. สิสร้างใหม่หม้องแถวบ้านแพงครับซักอบรีด
เออ อีหลีครับ
เราก็แบบว่า มีพนักงานนี่พับผ้าให้นี่เอาฮอดประมาณจัก
ก็กำลังจะกินข้าว
ใช่
เนี่ย
3 ทุ่ม
อีก120 โลจะถึงแล้วครับ
ไปเห็นเรื่องฟิลเตอร์นะ
<laughs>
บัวจะใส่หูอะไร
ส่งให้พี่เหมย
สั่งเป็นเมี่ยน
นะครับ
ข้าวนะครับเอาจานละ10 บาทละ 15
แม่ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมไว้พบพ้อกันคลิปต่อไปครับ
นี่บาทละกำไรครับ
ฝากกดติดตามให้บักหลาแหน่เด้อนะครับผม